อาหารเสริมถ้ากินไม่ถูกเท่ากับฆ่าตัวตาย เพราะว่าอาหารเสริมที่กินเข้าไปมันไม่ได้มีแต่ประโยชน์นะอาหารเสริมส่วนใหญ่ที่เรากินถ้าเรากินไม่ถูกวิธีมันไม่ได้มีแต่ประโยชน์แต่มันจะมีโทษให้เราด้วยเช่นถ้ากินตัวที่ร่างกายจะดูดซึมได้เท่ากับที่เหลือร่างกายเราต้องขับออกก็ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานหนักตับและไตทำงานหนักมากขึ้นและถ้าเกิดมันมากเกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมมากๆเกิดอะไรขึ้น ตับไตทำงานหนักอาจทำให้เสื่อมเฉียบพลันหรือว่าเสื่อมถาวรเลยก็ได้เพราะฉะนั้นอาหารเสริมทุกชนิดมันมี limit ของการดูดซึมอยู่ทุกคนต้องไปหาต้องไปดูก่อนที่จะทานนะคะอยากจะกินวิตามินซีเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันดูดซึมได้เท่าไหร่ถ้าคุณต้องการกินวิตามินซีให้ได้ประโยชน์จริงๆวันหนึ่งควรทานวิตามินซีไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันต้องกินทีละน้อยๆแต่ว่ากินบ่อยๆถ้าคุณไปกินตุ้มเลยทีเดียวโอกาสที่จะดูดซึมทั้งหมดมันก็น้อยเพราะว่าร่างกายก็ขับออกไปหมดเป็นต้นวิตามินอื่นๆอาหารเสริมอื่นๆมันก็มีข้อจำกัดของการดูดซึมของมันเหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะมาลงตอนอื่นให้ฟังนะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาที่คอลลาเจนกันก่อนค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงคอลลาเจน การกินคอลลาเจนอย่างไรให้มีแต่ปลอดภัยอย่างเดียว เพราะว่าคอลลาเจนมีเกลื่อนไปหมดในท้องตลาด การกินคอลลาเจนที่ปลอดภัยต้องรู้ก่อนว่าคอลลาเจนมันจะมีประเภทที่ดูดซึมได้ดีที่สุดอยู่ ทีนี้คอลลาเจนที่ดูดซึมได้ดีที่สุดคือคอลลาเจนอะไร ก็คือคอลลาเจนประเภทไดเปปไทด์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการคอลลาเจนที่ปลอดภัย คุณต้องซื้อคอลลาเจนที่ดูดซึมได้ดีที่สุด คุณต้องรู้ว่าใช่ไดเปปไทด์ไหม นี่คือสิ่งที่คุณต้องจำไว้ว่าใช่ไดเปปไทด์หรือเปล่า เพราะว่ามันจะปลอดภัยไง ทีนี้แล้วไดเปปไทด์เนี่ยมันต้องมีปริมาณเท่าไหร่ โดยปกติแล้วร่างกายต้องการคอลลาเจนเพียง 2,000 ถึง 2,500 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าจะกินมากกว่านั้นก็ไม่ควรเกิน 7,000 มิลลิกรัมต่อวัน ที่สำคัญใน 1 วันต้องควบคุมอย่าให้กินเกิน 10,000 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเห็นปริมาณคอลลาเจนเยอะๆ เป็นหมื่นๆ หลากหลายหมื่น มันดีทางด้านการตลาด แต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นกว่าเดิม นอกจากการขายได้ดีขึ้น เพราะว่าคนซื้อรู้สึกว่าคุ้ม ตัวเลขมันดูเยอะ แต่ว่าอันตรายถึงชีวิตของคนกิน เขาก็ไม่ได้มาสนใจหรอกเพราะฉะนั้นคุณต้องกินแค่ 2,500 ถึง 7,000 มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือไม่ควรเกิน 10,000 มิลลิกรัมต่อวัน มาดูต่อว่ามีอะไรอีกที่ปลอดภัย ระหว่างคอลลาเจนแบบผงกับคอลลาเจนแบบเม็ด แบบไหนปลอดภัยกว่ากัน ถ้าส่วนตัวนะคะ ก็จะไม่แนะนำให้กินคอลลาเจนแบบผง เพราะว่าแบบผงโอกาสที่เราจะกินแล้วเกินความจำเป็นในการดูดซึมค่อนข้างสูง แบบเม็ดจะมีปริมาณที่เสถียรกว่าแต่ถ้าการกินแบบเม็ดก็จะแนะนำว่าต้องเป็นเม็ดแคปซูลที่เป็นแบบ softgel และตัวเม็ดแคปซูลจะต้องไม่ได้ทำมาจากสารเคมี ตัวแคปซูลบางยี่ห้อเขาจึงทำมาจากปลา ก็เหมือนกับเรากินปลาทุกวัน ได้ประโยชน์คุณค่าทางอาหารจากปลา ซึ่งเป็นตัวแคปซูลด้วย ไม่ได้เหมือนเรามานั่งกินสารสังเคราะห์ทุกวัน และทีนี้ก็ต้องมาดูอีกว่าคอลลาเจนสกัดมาจากไหน คอลลาเจนมาจากปลาทะเล สัตว์ทะเล ปลาน้ำจืด มาจากพืช คอลลาเจนจากปลาน้ำจืดปลอดภัยกว่าคอลลาเจนจากปลาทะเล หรือว่าสัตว์ใต้ท้องทะเล เพราะว่าปลาน้ำจืดมีสารเคมีน้อยกว่าปลาทะเล คอลลาเจนจากปลาทะเล จากสัตว์ทะเล มีโอกาสที่จะพบสารเคมี สารปนเปื้อนจากโลหะหนักตะกั่วปรอท มหาศาลกว่าเยอะเลย เป็นที่แหล่งรวมของโลหะหนัก แล้วก็สารเคมีทำให้เป็นต้นตอของโรคอื่น ๆ ที่จะตามมาอีกด้วยนะคะ และแถมคอลลาเจนที่มาจากปลาเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะ มันจะมีคอลลาเจนที่เขาเคลมว่าดีที่สุดในโลก ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่สกัดมาจากปลาน้ำจืด สายพันธุ์ทิลาเปีย ที่สกัดคอลลาเจนที่ดีที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นจะหาคอลลาเจนที่ปลอดภัยตามที่พูดมาทั้งหมดนี้ มีอยู่ใน SakanaCollagen X10 และแถมคอลลาเจนชนิดนี้ ยังมีเทคโนโลยีเฉพาะที่ชื่อว่า Target Boosting Technology และยังมีการเพิ่มเกราะป้องกันกรดไม่ให้กรดไปทำร้ายตัวคอลลาเจน ตั้งแต่ในลำคอและกระเพาะอาหาร แต่ให้ไปดูดซึมทันทีที่ลำไส้เล็กเข้าสู่เซลล์ผิวหนังได้โดยตรงทำให้ซ่อมแซมและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเอาไปใช้งานได้เลย มันจะวิ่งไปเติมส่วนที่ร่างกายขาดคอลลาเจนทันที จะไม่ทำงานสเปะสปะ มันจะ active ถูกจุดทำงานถูกจุดในส่วนที่ขาด เรียกได้ว่ากินร้อยได้ร้อย เพราะว่าปกติแล้วเรากินอาหารเสริมเข้าไปบางทีเรากินเข้าไป 100 แต่ว่าถูกกดที่ลำคอแล้วก็กดที่กระเพาะอาหารย่อยทำให้หายไปส่วนหนึ่ง กว่าจะดูดซึมได้ประโยชน์สู่ร่างกายจริงๆ ก็จะเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น คอลลาเจนตัวนี้จึงไม่มีการตกค้างที่ตับและไต ทานแล้วปลอดภัยต่อร่างกาย และเห็นผลเร็ว เห็นผลได้ชัดเจน ไม่ตกค้าง 3 วันลื่น 7 วันใส